สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาใช้ผลผลิตนะคะ จากการที่เราปลูกดอกไม้ค่ะ หรือว่าบำรุงดูแลต้นไม้ที่บ้านเรามีนะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ขอบอกว่าวิธีที่เราจะทำวันนี้เนี่ย สวยงามแล้วก็สามารถที่จะติดตัวเราไปทุกที่เลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าเราจะเอาใบไม้ดอกไม้เนี่ยมาทำอะไรออกมาในรูปแบบไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดาวขอหาใบไม้ดอกไม้สวยๆก่อนนะคะ และนี่นะคะหลังจากที่ดาวไปเก็บดอกไม้สวยๆนะคะ ใบไม้สวยๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้เราใช้เป็นใบของต้นฤาษีผสมค่ะ สวยดีนะคะ แล้วก็ดอกไม้สีสวยๆมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะใช้นะคะ เราก็หาผ้า อาจจะเป็นเสื้อสีขาวก็ได้ แต่วันนี้เราไปเจอนี่มานะคะ เป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าสีขาวนะคะ เป็นผ้าดิบ พอดีเลย เป็นเสื้อขาวก็ได้นะคะ แล้วก็ ค้อนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเขียงนะคะ เขียงอะไรก็ได้ที่แบบ <laughs> อันนี้เขียงที่บ้านเราไม่ใช้แล้วนะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ทำมาหลายรอบแล้วล่ะ มันก็จะเก่าๆหน่อยอย่างนี้นะคะ แต่ก็ใช้ได้ค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราแกะออกมาจาก ถุงก่อนนะ อันนี้มันเป็นถุงผ้าที่ เราได้มานานแล้วล่ะ จนลืมแล้วนะคะ แล้วก็ไปเจอมาบอกว่าสวยพอดีเลย เราก็จะเอาถุงผ้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ เขียงของเรานะคะ ใส่ลงไปข้างในแบบนี้ นี่วางไว้ข้างในค่ะ เราลืมบอกไปนะคะ ก็คือเราใช้ถุงพลาสติกด้วยค่ะ ตัดให้ใหญ่นะคะ มันจะได้กว้างๆนิดนึง ถุงใส่แกงนั่นแหละค่ะ ใช้ได้ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมดอกไม้กันค่ะ เราก็จะตัดส่วนปลายออก เอาวางนะคะ ตรงนี้ คือเราอยากจะ เดี๋ยวเอาวางตรงนี้จ้ะ ตัดออก วางตรงนี้นะคะ เอาดอกเล็กบ้าง ดอกเล็กๆใหญ่ๆนะคะ แบบนี้ เอาหลายๆสี นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียงไว้แบบนี้ก่อน เสร็จแล้ว เอา พลาสติกที่เรา เอามาเนี่ยถุงแกงนะคะ คลุม เสร็จแล้วนี่ค่ะ ค้อนที่เราเตรียมมานะคะ เตรียมโหดนิดนึงนะคะ ทุบเลยค่ะ ทุบแบบนี้นะคะ ทีละดอก เรียบร้อยดอกที่หนึ่งนะคะ ดอกที่สองค่ะ ขอบอกว่าทั้งสวยนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ดอกที่สองนะคะ ต่อไปเอาดอกเล็กกลาง นี่ค่ะ ดอกเล็กกลาง ดอกริม วิธีนี้นะคะ ได้ใช้จินตนาการด้วยค่ะว่าเราอยากจะทำออกมาในรูปแบบไหนนะคะ นี่ทำเป็นของขวัญของฝากเนี่ยได้เลยนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะให้สีของ กลีบดอกไม้เนี่ยเข้าซึมเข้าไปในในผ้าของเราแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำการดึงออกค่ะ เสร็จแล้วเราลองเอาอย่างอื่นเอาเป็นใบไม้นะคะ เอามาวางตรงไหน ตรงนี้ ริมๆนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ เอาใบไม้วางตรงริมนะคะ นี่เราจะเอาใบไม้วางตรงนี้ ใบไม้นะคะ ทุบ วิธีนี้นะคะ ง่ายมากสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ เราก็เอา ต้นมงต้นไม้ของเราเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ นี่ เดี๋ยวสักแป๊บนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดึงกลีบใบไม้เอาออกค่ะ เอาสีแดงบ้างดีกว่า ถ้ามีมดนะคะ เอามดออกค่ะ สงสารมัน เดี๋ยวมันจะโดนทุบนะคะ เอาออกไป เวลาทุบนะคะ ท่านผู้ชมทุบให้ สนิททุกใบเลยนะคะ ทุบแบบนี้เลย ไอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าดอกไม้ที่เป็นทรงดอก ไอ้เนี่ยมันจะดูสวยนะคะ สีชัดๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกต้อยติ่งมั่งนะคะ ไว้ตรงนี้ จะสวยไหมเนี่ยต้อยติ่ง ค้อนนะคะ ทุบเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกต้อยติ่งนะคะ ให้สนิทเข้าไปอีกที กลีบบางค่ะ สีมันจะไม่ค่อยติดติดเหมือนถ้าติดมันก็ติดน้อยอ่ะไม่เหมือนสีที่มันชัดๆนะคะ นี่มันหลุดออกมาเลย สีมันจะไม่ค่อยติดชัดเหมือนกับดอกไม้ที่กลีบเขาหนาๆนะคะ มีสีอะไรอีกนะเดี๋ยวอ๋ออันนี้ดาเอามาเป็นดอกเฟื่องฟ้าค่ะ เดี๋ยวมาดูเฟื่องฟ้ากันนะคะ เฟื่องฟ้าสีแดงค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาค่อยๆแกะ กลีบดอกไม้เนี่ยออกจากผ้ากันค่ะ หลังจากที่เราปล่อยไว้พักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ความอยากเนาะอยากแกะแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ เราก็จะแกะนะคะ ก็คือแกะเอากลีบดอกออกนั่นแหละค่ะ นี่ ก็ ถ้าแห้งจะแกะง่ายนะ แต่ว่า ความใจร้อนค่ะ อยากแกะเร็วๆนะคะ มันมีความอยากลุ้นนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ค่อยๆรูดนะคะ ก็จะหลุดแล้วค่ะ กลีบเขาจะหลุดง่ายนะคะ ถ้า เป็นไม้ดอกนะคะ ที่สีเขาเข้มๆนะคะ สีเขาจะติดเยอะมากกว่าไม้ดอกที่สีอ่อนๆนะคะ แล้วก็ ไม้ดอกที่เป็นมีลักษณะ รูปดอกชัดเจนค่ะ เขาจะสวยนะคะ อย่างดอกแพงพวยค่ะ อันนี้เป็นเฟื่องฟ้านะคะ นี่เรียบร้อย อย่างเฟื่องฟ้าเนี่ยสีเขาไม่เปลี่ยนนะ เขาเป็นสีแดงเขาก็จะเป็นสีแดงของเขาอยู่แบบนั้นนะคะ แต่ว่าแพงพวยเนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนค่ะ สีเขาจะไม่ออกเป็นสีชมพู สีแดงนะคะ แต่สีเขาจะออกเป็นสีม่วงหมดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ก็สวยไปอีกแบบนึงค่ะ หลังจากที่เราทำแล้วนะคะ ปล่อยไว้จนแห้งสีเขาจะเข้มขึ้นค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปซักทำความสะอาดได้นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สามารถที่จะทำที่เสื้อก็ได้หรือว่าถุงผ้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ